สวัสดีตอนเย็นครับผม3 0 0กับ30วันแล้วครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผมสิ้นปีแล้วสุขสันต์วันสิ้นปีครับผมอีกไม่นานก็ปีใหม่แล้วครับสุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าเลยสองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าย 3ี3ส3บ3ก3า3า3ส3บ3า3สิบ4อ4ด4า4ส4บ 6 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 18 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 91, 92เโอเคครับผมวันนี้ได้92ฟองครับผมไว้มาเก็บขายด้วยนใหม่ครับปีหน้าเจอกันใหม่ครับแบบบาทครับ